iPad ที่ไม่ควรซื้อปี 2022 นี้มีอยู่ 2-3 รุ่นนะครับที่ผมคิดว่าคุณไม่ควรซื้อในปีนี้ครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐.
เรามาคุยกันเรื่อง iPad ที่ไม่ควรซื้อในปีนี้นะครับ ปี 2022 เพราะว่ามันจะมีรุ่นใหม่ออกมา แล้วก็รุ่นเก่าที่ไม่ควรเล่นเลย มีรุ่นอะไรบ้าง วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ส่วนข้อมูลของ iPad ที่ได้มาในวันนี้นะครับ ก่อนที่ Apple จะเปิดตัวในช่วงเดือนมีนากับช่วงปลายปีกันยานี้นะครับ เป็นข้อมูลที่รวมมาจากแหล่งข่าวลือทั้งหมดที่คิดว่าน่าเชื่อถือได้นะฮะ แล้วก็ใกล้เคียงที่สุดเวลาที่ Apple announce ออกมานะครับ ก็รวบรวมมาแชร์กันให้ฟัง เราเริ่มจากรุ่นใหญ่ลงมารุ่นเล็กเลยแล้วกันนะครับ รุ่นใหญ่สุดนะครับ รุ่นที่ผมคิดว่าไม่ควรจะซื้อในปีนี้นะครับ ก็คือ iPad Pro นั่นเอง เพราะอะไรใช่ไหมครับ ปี 2022 นี้นะครับ iPad Pro จะออกตัวใหม่นะครับ จะเป็นการคิดว่าจะเป็นการอัปเกรดที่ทำให้รุ่นเก่าเนี่ยไม่น่าจะซื้อละ ไม่น่าจะใช้ละ เพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะพอสมควรใน iPad Pro ปี 2022 นะครับ ข้อแรกเลยนะฮะ คือ iPad Pro เนี่ยปี 2022 นี้มีข่าวลือมานะครับว่าอาจจะมีการเปลี่ยนดีไซน์นะฮะ เปลี่ยนดีไซน์เลยนะครับ คือข้างหลังเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นกระจกนะครับ เหมือนกับข่าวลือที่ทราบมาว่า iPhone 14 จะมีการเปลี่ยนดีไซน์ข้างหลังนี่เป็นกระจกเหมือน iPhone 4 อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีข่าวหนึ่งออกมาเหมือนกันบอกว่า Apple อาจจะทำไม่ทันนะฮะในปีนี้สำหรับ iPad Pro นะฮะอาจจะไม่ได้เปลี่ยน แต่เราก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน แต่ว่าการอัปเกรดของ iPad Pro ปีนี้ตัวใหญ่เนี่ยอันหนึ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนนะฮะก็คือเรื่องของชิปครับผมชิปเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น new chip นะฮะปกติก็จะอัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ว่ามีโอกาสที่เปลี่ยนเป็น M2 ชิปนะครับ นอกจาก M1 นะฮะ ตัวเก่าเป็น M1 เพราะนั้นถ้าเปลี่ยนชิปเนี่ย มันจะเร็วกว่ากันเยอะทีเดียวนะครับสำหรับ iPad Pro นะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาตอนที่บอกว่าเราจะเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนดีไซน์นะฮะคือด้านหลังเนี่ยจะเป็น MagSafe ละก็คือคุณสามารถจะชาร์จ device อื่นๆนะฮะ ชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จ AirPods อะไรพวกนี้จาก iPad ได้เลย คือวางชาร์จข้างหลังเครื่อง iPad นี้ได้เลยนะฮะ ก็หวังว่าอันนี้จะยังคงมีอยู่นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็คือเรื่องจอนะฮะ ทุกคนหลายคนคงจะเฝ้าดูว่าจอ OLED เนี่ยจะมาไหมนะครับ คิดว่าไม่มานะ ในรุ่นนี้ไม่มา มีการคาดเดาว่าจะมาอีกทีอาจจะเป็นเร็วสุดอาจจะเป็นปี 2023 นะครับ แต่ว่า iPad Pro นะครับก็จะมีการเปลี่ยนเป็น Mini LED ทั้ง 2 รุ่นนะครับทั้งตัวเล็กและก็ตัวใหญ่สำหรับ iPad Pro นะครับจอก็จะเป็น Mini LED หมดแล้ว ซึ่งก็ถือว่าก็โอเคทีเดียวนะครับในการใช้งานสำหรับ iPad Pro นะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่คิดว่าไม่น่าซื้อแน่นอนปีนี้คืออย่าซื้อเลยถ้าคุณกำลังเล็งอยู่แล้วนะครับ คือ iPad Air 4 นะครับ Air 4 นี้หยุดเลยนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณจะซื้อ Air 4 ต้องหยุดไว้เลยนะครับ เพราะว่าปีนี้นะครับ Apple มีการอัปเกรดนะครับ เปลี่ยนชุดใหญ่นะครับสำหรับ iPad Air นะครับ จะเป็น iPad Air 5 นะครับ ซึ่งปกติแล้วเวลามีการอัปเกรด อะไรพวกนี้มันจะมาทุก 2 ปี แปลว่าถ้าคุณซื้อ iPad ปีนี้ แล้วมันออก iPad Air 5 เนี่ย อีก 2 ปีกว่าจะไปเป็น Air 6 เนี่ย เพราะฉะนั้น iPad Air 4 ของคุณเนี่ยจะตกรุ่นถอยหลังไป ถึง 2 ปี ถ้าคิดแบบง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่คุ้มมากเลยไม่คุ้มอย่างยิ่งในการเปลี่ยนนะครับเพราะนี้ iPad Air 5 มันจะมีอะไรใหม่จาก iPad Air 4 บ้างใช่ไหมครับ iPad Air 5 เนี่ยนะครับหลายหลายข้อมูลก็จะบอกว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับ iPadmini 6 ซึ่งถ้าคุณติดตามเรื่อง iPadmini 6 อยู่คงจะรู้ว่าโอ้มันแจ๋วมันสุดยอดมากเลยมันมีข้อดีเยอะมาก แต่ข้อเสียก็ยังมี แต่ว่าสำหรับข้อดีการ redesign ของ iPadmini 6 นะครับ ทุกอย่างข้อดีของ iPadmini 6 เนี่ยจะยกขึ้นมาอยู่ใน iPad Air 5 รุ่นใหญ่นะฮะ ซึ่ง iPad Air 4 ยังไม่มีหลาย ๆ จุดนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเป็น iPad Air 5 ก็คือ iPadmini 6 คล้าย ๆ กันอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วอีกมุมหนึ่งนะครับ นอกจากจะตรงนั้นแล้วก็ยังมีข้อคิดอีกมุมหนึ่งก็คือว่ามันก็จะเหมือนกับการเอา iPad Pro นะครับรุ่นใหญ่เนี่ยย่อลงมานิดนึง ประหยัดราคาลงมา แล้วก็เหมือนย่อจาก iPad Pro ลงมาให้เป็น iPad Air 5 แล้วก็ขยายจาก iPadmini 6 ขึ้นมาให้เป็น iPad Air 5 เพราะนั้นเป็นตัวที่อยู่ตรงกลางที่น่าเล่นมากสำหรับคนที่เป็นแฟนๆ iPad Air นะครับ iPad Air 5 เนี่ยนะครับก็มีการคาดเดาว่า อาจจะมีโอกาสเป็นชิป M1 ก็ได้นะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าเขาไม่เอาชิป M1 จาก Pro ลงมานะครับ แน่นอนจะต้องกระเถิบขึ้นไปเป็น A15 แน่นอนนะครับยังไงก็เร็วขึ้นกว่า iPad Air 4 แน่นอนนะครับ Air 5 นะครับ แล้วก็กล้องนี่นะฮะ ก็คงจะเป็นกล้องหน้าก็คงจะเป็น Ultra Wide นะครับ น่าจะอย่างน้อยก็ต้องมี 12 เมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็จะต้องเป็น Center Stage หมดแล้วนะครับ Center Stage ก็คือโปรแกรมมันจะทำหน้าที่จับตัวเรานะครับ เวลาเรา move ไปทางซ้ายทางขวา มันเหมือนมันจะ zoom in zoom out pan ตามอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือ Center Stage นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้จัก Center Stage ก็ลองไปศึกษาดูได้นะฮะ แต่ว่า เป็นอะไรที่แบบว่ามันควรจะมาได้แล้วใน iPad Air นะครับ iPad Air 4 ไม่มี Air 5 มาแน่นอนครับ แล้วก็แน่นอนครับที่สำคัญที่สุดคุณขาดไม่ได้คือมันก็ต้องกระเถิบไปเป็น 5G หมดแล้วนะครับเป็น cellular แล้วก็เป็น 5G หมดแล้วนะครับในรุ่นของ cellular นะครับ iPad Air 5 นะครับ แล้วก็อาจจะเป็น Quad LED True Tone Flash ด้วยนะครับ แล้วก็จอก็คงจะเป็น 10.9 นิ้วนะครับ Liquid Retina Display นะครับ เหมือนเช่นเดิมนะครับ ส่วน ID นะครับก็คือคงจะเป็น Touch ID ที่อยู่ด้านข้างนะฮะจะเป็นปุ่มนะครับที่เป็น Touch ID ใช้นิ้วแตะปุ๊บก็เครื่องก็เปิดได้อะไรประมาณนี้นะฮะไม่คิดว่าจะเป็น Face ID นะฮะคิดว่าน่าจะเป็น Touch ID สำหรับ iPad Air 5 นะครับ แล้วก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่าตัวพอร์ตนี้จะเป็น USB-C port แล้วนะครับคงจะไม่ใช่ Lightning แล้วนะฮะถ้าเป็น USB-C มันจะ transfer file มันจะทำอะไรมันจะเร็วกว่ากันเยอะ มันจะสะดวกกว่ากันเยอะเลยนะครับ นี่คือ iPad Air 5 เพราะฉะนั้นถ้าใครที่กำลังจะซื้อ iPad Air 4 นะครับ ผมบอกเลยว่า รอก่อนใจเย็นๆรอก่อนเดี๋ยวก็มาแล้ว iPad Air 5 ปีนี้ไม่กี่เดือนเดี๋ยวคุณได้เห็นแน่นอนยลโฉม iPad Air 5 เพราะฉะนั้น Air 4 มันอาจจะถูกกว่าแค่นิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ผมรอผมไม่ซื้อ iPad Air 4 ซื้อ iPad Air 5 ดีกว่านะครับ คราวนี้ก็มาถึงตัวสุดท้ายนะฮะ ตัวที่ไม่น่าซื้อนะครับ แต่ตัวนี้มีข้อคิดเยอะบางคนก็อาจจะ ก็ซื้อได้นะหรือว่าไม่ซื้อดีกว่า ก็คือ iPad รุ่นมาตรฐานนะครับ ก็คือ iPad Gen 9 นะครับทำไมถึงไม่น่าซื้อล่ะครับ ใช่ไหมครับ เพราะว่า iPad Gen 10 จะมาปลายปีนี้เหมือนกัน แต่ว่ามันปลายปีนะ คิดว่าอย่างน้อยเดือนกันยาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถึงจะ announce นะครับ เพราะว่า Gen 9 ก็เพิ่ง announce ไปเมื่อเดือนกันยาปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ Gen 10 ก็แน่นอนมันก็ต้องอย่างน้อยปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะรุ่นมาตรฐานเนี่ยมันก็จะอัปเกรดทุกๆ ปีอยู่แล้วนะฮะ มันจะไม่เหมือนรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่มันจะมา 2 ปีทีอะไรเงี้ยนะครับ คราวนี้ Gen 10 มันมีอะไรที่แตกต่างกว่า Gen 9 บ้างใช่ไหมครับ iPad Gen 10 นี่นะครับ ก็แน่นอนครับจะต้องเป็น 5G นะฮะ แล้วก็เป็น Bluetooth 5.0 แล้วก็คิดว่าอาจจะเป็น Wi-Fi 6 ด้วยนะฮะ ก็จะแบบเร็วขึ้น เสถียรขึ้น นิ่งขึ้นนะครับ ส่วน ความเร็วนะครับของชิปนะครับ คิดว่ายังอาจจะเป็นแค่ A14 อยู่นะครับ processor ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นไปถึง A15 หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าก็คงอยู่แค่ประมาณนี้แหละสำหรับ iPad รุ่นมาตรฐานคงจะไม่ได้เป็นชิปแบบ MM อะไรพวกนี้คงไม่ใช่แน่นอนครับก็คงเป็น A14 A15 อะไรพวกนี้นะครับ หน้าจอก็คงจะเหมือนเดิมนะฮะ ก็คง 10.2 นิ้วเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวชาร์จนะครับ คิดว่ายังไม่เป็น USB-C นะฮะ คิดว่ายังคงเป็น Lightning Cable เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับ ในขณะเดียวกัน แต่ถ้าคุณจะซื้อ Gen 9 เนี่ย เอางี้ดีกว่า ถ้าคุณรีบคิดจะใช้ต้นปีนี้แล้วเนี่ย ซื้อ Gen 9 ก็โอเคนะ ก็ซื้อได้ เพราะว่ากว่า Gen 10 มันจะมาเดือนกันยา มันก็ปลายปีเข้าไปแล้ว แล้วมันก็อัปเดตใหม่ทุกๆ ปีด้วย แล้วก็สิ่งที่ผมบอกไปว่ามันคาดว่ามันจะอัปเดตขึ้นมาเป็นจุดนี้ ถ้าคุณคิดว่ามันไม่ใช่จุดสำคัญของคุณนะครับ ก็ซื้อ Gen 9 ไปเลย แต่ถ้าคุณคิดว่ารออีกหน่อยดีกว่า มันน่าจะนิ่งขึ้น น่าจะดีขึ้นอะไรพวกนี้ก็รอก็ได้ แต่ว่าคงจะไปนู่นๆเลยนะครับ ไปปลายปีเลย เดือนกันยานะครับสำหรับ iPad Gen 10 นะครับ แต่ดีไซน์นะครับยังเหมือนเดิม ยังไม่มีการเปลี่ยนนะครับ คาดว่านะครับจากข่าวลือที่ทราบมาจะมีการเปลี่ยนดีไซน์ปีหน้า ถ้าใครที่คิดว่า จะรอเลยนะครับ 2 ปีมันนานนะมันนานซื้อก่อนใช้ก่อนนะครับ ได้มีโอกาสมาใช้ทำประโยชน์ให้กับตัวเราได้มากที่สุดไม่ว่าจะเรียนหนังสือจะสอนหนังสืออะไรพวกนี้นะครับ ถ้ารอได้ก็รอนะฮะมันก็จะดีขึ้นเร็วขึ้น Gen 10 แต่ถ้ารอไม่ได้คิดว่าแบบจะต้องซื้ออยากซื้อมาใช้แล้ว Gen 9 ก็ not bad นะฮะก็ถือว่าโอเคทีเดียว อันนี้ก็เป็นเรื่องของ iPad 3 ตัวนี้ฮะที่จะมาใหม่ในปีนี้นะครับ แล้วก็จะทำให้รุ่นก่อนหน้านี้ไม่ควรที่จะซื้อในปีนี้ เพราะว่าอย่าง Pro เนี่ยคุณจะตกรุ่นไปย้อนหลังไปแบบพอสมควร Air นี่แน่นอนครับ 2 ปีถอยหลังไปเลย ถ้าคุณซื้อ Air 4 ตอนนี้ซึ่งมันออกมาเกือบ2 ปีแล้วอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะเปลี่ยนมาเป็น Air 5 เนี่ย Air เนี่ยต้องรอเลย iPad Air ส่วน Gen เนี่ย Gen 9 Gen 10 เนี่ย maybe นะฮะอาจจะแบบได้เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่คุณ ก็ฝากเอาไว้วันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไล่ตามใน playlist ของผมได้นะฮะมี playlist มีรีวิว product แล้วก็มีแนะนำผลิตภัณฑ์ แล้วก็มีการสอนถ่ายตัดต่ออะไรต่ออะไรเบื้องหลังถ่ายโฆษณาอะไรมีเยอะแยะเลย คุณ subscribe ช่องนี้เอาไว้ แล้วก็เข้าไปดูที่ playlist เลือกดูเฉพาะที่คุณชอบได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากช่องนี้เอาไว้ด้วยนะฮะกำลังใจเล็กๆน้อยๆแค่นั้นแหละครับสำหรับคนทำ YouTube ไม่มีอะไรมากฝากคลิกไลค์แล้วก็ช่วยแชร์ด้วยจะดีมากเลยครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.